ข่าวด่วนค่ะทุกคนค่ะล่าสุดบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการไลฟ์สดพูดถึงประเด็นบ้านที่ยโสเพราะวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นวันที่หลายๆคนจับตามองว่าเอ๊ะวันนี้แล้วนะคะ เอ่อคำสั่งศาลเนี่ยจะตัดสินยังไงใครคือเจ้าของบ้านตัวจริงและแล้ววันนี้ก็มาถึงและบอสบิ๊กเองก็ได้พูดในไลฟ์นะคะว่าขาดเป็นขาดตัดเป็นตัดชาตินี้ไม่ใยดีนะคะไม่เผาผีอีกแล้วอะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรามาฟังไลฟ์นี้ของบอสบิ๊กกันค่ะ
ก็ว่าอยู่บริเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ไปหาสีหาเสื้อไปอะไรอันนี้ไปทั่วไปทีบ ถ้าเป็นจริงก็เป็นไปแต่ว่าแต่ข้อกฎหมายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด คุณมีสิทธิ์อะไรพูดเหรอเรื่องคนอื่น มันอยากจะว่าห้ามพูดเป็นบ่ล่ะ ก็มายุมีลูกตั้งหลายคนไม่ดูแลลูกเลย สัวแห้งอันนี้แห้งสมมติเขาด่านะคอยด่ามันนะนะนายก็ฟ้องก็ได้นะถึงแม้มันจะเป็นจริงๆตามที่ค่อยบอก ถูกไหม คดีอย่างนี้ไม่ต้องตัดสินยากเตรียมเงินไม่ได้ค่ะ ขายไปแล้วขายไป อย่ามามันกูให้มันมักนับมันคนสูมือนี่อย่ามาเก่ง เศร้าของแพ้เขาเป็นใครเราข่อยสูมือนี่เพราะว่าแพ้แล้วแพ้มาโดนแล้ว เขาว่าเอออันบอกแล้วบอกโทษทีแล้วแต่ค่ะเพราะคนเม้นด่าฉันก็ไม่เคยมาอุดหนุนสินค้าทันทีหรอกมีแต่ เอฟ ซี ที่เขา support ฉันซื้อสินค้าฉัน อืม ขนาดซุ่มมันมาเมียนตาข่อยอยู่ในอันช่องต่างๆที่เขากอบออกไปบอกข่อยบ่เงินเพราะว่ามันบ่ได้มาซื้อสินค้าข่อยมันเล่านั่นบ่ได้มาเบิ่งข่อยพร้อมบ่ได้มาอุดหนุนคอนเสิร์ตข่อยพร้อมข่อยเงินแต่พอคนที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดข่อยซื้อของข่อยเงินแค่นี้ พอคนที่ด่าเขาบ่เงินข่อยอยู่แล้วแล้วฉันก็มีเงินพวกเธออยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ขอบคุณจ้าพี่ ข่อยบอกเจ้าแล้ว ถึงบทรายก็ต้องรายสิไปโง่ดอกมันยังผู้ใดสั่งมาสิเงินขึ้นมาโปงว่าเคยยาน พอยายโนดหนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยพังครึ่งหนึ่งก็ได้พอแล้ว อันนี้อันนั้นอันนี้ ความคิดบันนอกเนาะคนคนบันนอกบันเท่านี่ไม่ได้ดอกอันนั้นดอกอันนี้ดอกฮะอันนั้นดอกอันนี้ดอก ต้องไปดูกฎหมายค่ะ บางทีมันมันแต่บางทีมันเห็นไปก็ตลก เอฟ ซี เราอย่าอย่าไปหลงกลมันหลาย เฮ็ดเขาแหงสร้างให้เฮ็ดคลิปลงเขาได้คลิปเขาได้เหรียญนะการที่การที่คุณแบบว่า ไปคอมเมนต์ด่าเขาแล้วไปดูช่องเขาทุกคนเขาได้เงินถ้าคุณไม่อยาก support เขาไม่ต้องไปดูเขาเลยเราไม่ชอบใครเราไม่ต้องไปดูคนนั้นเพราะเขาได้เงินจากพี่มาร์ค พี่มาร์คจาก เนี่ยมาเบิ่งบอกกันนี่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 
อืมอีหลีน่ะนะ
มองมันหาเงินในข่อยใส่นี่เออ
อีหลี เออมาบัง
ไปเบิ่งยังอันไม่เป็นตา
เออ
แต่ว่าขอขอดีเธอขอย้อนกลับมาเรื่องคดีก่อนอยู่ในขั้นตอนกฎหมายยังไม่ตัดสินยังไม่แพ้ยังไม่ชนะยังไม่มีใครเป็นอะไรแต่ รอสักครู่อืม รอสักครู่และที่สำคัญขอวงเล็บอีกก่อนว่า ความยุติธรรมมันมันมีอยู่เสมอกับกฎหมายมีอยู่เสมอและ นอกเหนือความยุติธรรมคือจริยธรรมคุณธรรม ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้จริยธรรมคุณธรรมอืม อืมจริยธรรมคุณธรรมมันมาคู่กันถ้าสองอย่างนี้เรามีคอยบอกได้ว่าเราทำอะไรเราก็สบายใจแต่ถ้าเกิดคุณ ทำไปแล้วแบบ น่าชื่นอกตมมีความสุข happy กับที่คุณทำก็ทำต่อไปแต่ว่า ก็ไม่ว่ากันอืม เพราะยังไงก็ขาดกันไปแล้วก็ขาดไปเลยไม่ได้อันนี้อยู่แล้ว มันดีกันไม่ได้หรอกค่ะถ้าจะทำร้ายถ้าจะมาอิจฉากันขนาดนี้แล้วจะมาทำร้ายกันขนาดนี้ ผมไม่ใช้ความรุนแรงทางภาษาไม่ใช้รุนแรงทางเบียดเบียนไม่ไปอะไรทั้งสิ้น รอแค่ เจ้าที่ตำรวจเขาไปติดป้ายแล้วก็ออกมาแค่นั้นจบ เงินมีก็จ้างทนายแล้วล่ะผมมีกับยืมไอ้โน้ตแค่นั้นจบบอสโน้ตยืมหน่อยบานตัวทนายจ้างครั้งหนึ่งก็สี่ห้าแสนในการฟ้องร้องบริษัทบริฟ้องฟรีได้พี่น้องฟ้องเสียเงินเด อืม สิปีดีนะมันอย่าง มันก็คือว่าเขาดีกว่านั้น ตอนนี้ออกไปคลิปคลิปบอกว่าโอ้ยเลิกติดตอนแรกก็เข้าข้างพี่พันฟินแลนด์อยู่ทุกวันนี้เลิกเข้าข้างแล้วจะเธอค่ะ ขัดเธอบางสนามมันแมนแล้วเธอนั่นคำถามเอาซื้อใหญ่คนมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบริษัทสร้างกฎตัวเรียกคุณนะ เอ้ย อืมมาลูกเนาะ
จั่งซี้ก็เฮ็ดเป็น
มีแต่หาเงินเนี่ยมาเลี้ยงหน่อยๆนี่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 เจ๊มาปั่นเป็นนักร้องดูเนาะเป็นนักร้องโตเกียวดูเนาะโอเคไหมโอเค โอเคเคเค อืมเดี๋ยวยิ้มก่อนใครเป็นนักร้องยิ้ม นักร้องยิ้มรอ เออ เดี๋ยวมาคือพร้อมครับ อันนี้ไม่งงใช่ไหมพูดให้ฟังอยู่นี่ไม่งงใช่ไหม มงงมันบอก อืมเราพูดเราพูดให้ฟังว่า ยังไม่ใส่คำว่ายังไม่ใส่คำว่าอ่อนดีต้องการทองนี่ต้องการทองมันบอกแค่ว่าเขาดีเทีย
นั่น
หลังบ้านยองเขาว่าสั่นหน้าบ้านน่าสงสารมากสงสารครับปอดครับครับหัวปอดมันอย่าง ไม่ต้องงง ทำดีเพื่อท่านเพื่อนี่ลูกมันใหญ่ขึ้นมามันก็จะหูเองดอก สังคมสมุนมันเฮงเก่งขัดเอาลูกไปที่ตั้งชีวิตเขาไว้เข้าสู่ดอกสุมือตะกี้ก่อนนี่นะเอาลูกไปที่ตั้งอยู่จะคิดเรื่องลูกจะเห็นแก่ลูกสุมือนี่แน่ว่าล่ะ เบบี I love TikTok. I so love you every person. I love everybody. Everybody lovely me. Thank you. อ๋อ มันเป็นแก้วอันนี้หรอไม่ได้หรอ มันเตือนแก้วอันนี้ มันคิดมันคิดว่าเป็นอันนั้นแน่เลย I'm the I drink water. I drink water. Water.
Water water
Water.
เออนี่ water เออ
Water.
Water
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 ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ เอฟ ซี ไม่ต้องไปหลงกล เขาฉลาดกว่าที่คิดนะจ๊ะ ฉลาดกว่าที่คิด คนที่ปึกคือฉัน
โอ้ย
หัวเราะให้ความปึกตัวเองไง มันเป็นเจ้าของเก่งแต่ผมปึกกับมั้งตัวนี้สู มันเป็นเจ้าของเลือดไหลดีหลายกว่าคนคนปึกกันนะแต่ว่าเก่งแต่ปากแต่ว่าไม่ค่อยเก่งจริงจริงๆเป็นคนปึก ก็ได้ถึงจมถึงตัวเป็นตัวเวทีว่าเจ้าของเลือดว่าเจ้าของดีหลายแล้วเมื่อเขาซ้ำทางเราจนไงแต่ถ้ากับ เพราะเป็นอย่างถ้าเกิด เอาความดีเขาเขาเล่ อืม ปึกก็เขาก็คือฉัน เพลงเจนี่มันจะร้อยเนาะเพลงเจนี่นะปึ๊ก
ไหนเพลงใหม่
ปึ๊ก ปึ๊ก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 ตึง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 เสียบคอลูกตึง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 
อ่ะร้องเพลงหน่อยลูกร้องเพลง
ดุม ไก่
ไก่อะไร
ไหนไก่
ไหนไก่
เห็นไก่ได้ตัวหนึ่ง
ไหนไก่
ไก่อยู่ไหน
นี่
ไหนไก่
ไก่อยู่ไหน
ไหนไก่
ไหนไก่
ไก่อยู่ไหน
ไก่ลูกนกพิราบนกพิราบ นกพิราบ ไหนคนไหนรอคนไหนรอ คนไหนรอ คนไหน คนไหน
ไหนหล่อ
คนไหนรอ
ไหนคนไหน
ชี้คนไหนหล่อ
เออ คนนี้หรอ
ไม่โกหกใช่ไหม
ร้านคุณไม่ซูเป็นน้ำไม่เลยมันเนี่ย คนไหนสวยคนไหนสวย คนไหนสวย คนไหนสวยผมยาวๆผมสั้นๆคนไหนสวย สวยจังเลยคนไหนเร็ว
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ หาไม่เจออะไรเงียบ
ชอบแต่คนหล่อ
ไม่เจอ
ร้านเขามาคนรอพี่น้อง
ยิ้มดูยิ้ม
ร้านบอสจ้ะจริงๆแล้วผม ผมไม่ค่อยอะไรกับใคร ถ้ามีคนแบบว่าขึ้นกระทู้ว่า จุดขายของเรามีแต่ดราม่าจริงๆเราไม่มีอะไรกับใครนะเราเรามีงานเรามีงานค่ายเพลงเรามีงานคอนเสิร์ตเรามีงานการแสดงตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เนี้ยมองเรื่องส่วนตัวเนาะ เรื่องส่วนตัวที่คนฝรั่งอยากรู้ไม่ได้เอามาพูดให้คนฟังแต่คนอยากรู้ไงคนโทรมาเบิดมือสามสิบยังไงนี่ยังไงนี่ข่อยก็ว่าสิบบอกว่ากับ เอฟ ซี กับจีมากก็ต้องเบา ทำไมต้องพูดทำไมต้องก็ก็นักขนาดนักข่าวยังต้องให้พูดรายการทีวีอ่ะคิดดูแล้วทำไมเราถึงไม่พูดเราพูดช่องทางตัวเองเสียเรตติ้งจะได้ขึ้นช่องทางเราเราไปออกที่พี่เขากับเรตติ้งเขาก็ได้ไหมเขาขายของไหมเขาพูดมาขายกันเองนะ นั่นมาลูกนี่ขายของเรียกผู้นี่นี่เนาะ ขายของนี่ป้าเล็กนี่ป้าเล็กเลี้ยงให้นี่ ใช่ไหม
มามา
โอ้ย
มา
เอเอ เอา เอเอเอานมมาบังไหม นมมาบังไหม
จะนัว
แล้วแล้วไม่ไปนี่
ก็จะอะไร
มันเป็นยังนี่
นอนแล้ว
เพิ่งตื่นบอก
ชั่วโมงเดียว
บ้านหลังใหญ่ล็อกหรือยังไม่ล็อกก็ไม่มีอะไรเอา เพราะล็อกผมไม่อย่างหรอกพี่น้อง เพราะเขาขนออกแต่ข่อยไปญี่ปุ่นแล้วทรัพย์สินมีแต่กับกินมีค่า ผมมีอย่างที่จะโซฟา เขาไปรวดเขาเจียวยังอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิเป็นคนไปเอาสิไปเอาพวกโซฟอกโซฟาอยู่
ขายของจ้ะ
อืม
ก็ได้ไปแล้วลอยตัว
แต่มองจอรถซูเมอร์เขาจอดกันเป็นข่อยเพชรบุตรมองนั้น พื้นปูนก้อนกรีดพื้นสแตมนั่นนะ สร้างมาจากไอเทียบเนี่ย เอเอเอโอ้ไม่เรียกงานใช่ไหมแน่ เอเอเอ คือตอนนี้มันมีคนรอซื้ออยู่แล้วครับเขาผมจะขายที่ยี่สิบห้าล้านบาทมีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยทางชุมแพนะครับเขาจะมาเขาจะมาซื้อแต่เขารอคดีจบจะเปิดเป็นเป็นเทคนิคของงานวิทยาการช่างเทคนิค เขารอซื้อเขารอโอนเลย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมูลค่ามันเกือบห้าสิบล้านแต่ผมขายแค่ยี่สิบห้าล้านราคาแบบแบบรีบรีบขายออกสินะเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนจะมาจำพอกับบ้านเราพี่หนุ่มดิวแล้วด้วยเรื่องการขายขายจริงครับ ไม่ใช่พูดพูดซะโปรซะจะขายยี่สิบห้าล้านบาทครับ ถ้าใครให้มากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเพื่อจะเปิดเป็นวิทยาลัยการอาชีพ อืมเพราะมันอยู่ อ่ากลุ่มกลางระหว่างอำเภอเลิงนกทากับอำเภอคำเตยใช่ไหมบ้างไม่บัว บ้านที่แป้งอยู่ระหว่างกลางมันบอก
แค่จะเริ่ม
ถ้าเออถ้าถ้าเลื่อนมันบอก
ถ้าจะเลิกก็เลิก
ถ้าจะเลื่อน ผมจะเปิดอ่าไอ้ผมจะเปิดเขาจะเปิดเป็นไอ้ เขาจะเปิดเป็นไอ้วิทยาลัยการอาชีพเป็นเป็นเจ้าของมหาลัยอยู่แล้วเพื่อนเขาเปิดมหาลัยครับ อืม ใช่ เพื่อจะซื้อในราคายี่สิบห้าล้านพร้อมโอน พร้อมโอนพร้อมโอนพร้อมโอน เห็นแกโพสต์อยู่เอาจริงเหรอ คนซื้อเขาโพสต์เหรอ เขาทำเป็นเทคนิคแล้วมันมันมีห้องพักหอพักเด็กน้อยพร้อมมันมีมันมันมีโรงแบบว่าเอาไว้เอาไว้สอนเด็กน้อยออกเหล็กได้หมดเลย แล้วก็มันมีพวกอะไรนะ มีพวก ห้องเรียนหนังสือมีห้องรับแขกมีมันมีทุกอย่างเป็นเหมาะกับการเป็นเทคนิคมาก อืม เหมาะกับเป็นเทคนิคมาก ครับ อันนี้แพ้หรือชนะหรือว่าเป็นของใครผมไม่รู้ ไม่แน่นะอาจจะออกไม่แน่นะอาจจะพลิกล็อกแบบว่าอ่าตัดสินแล้วแพ้ผมแพ้ก็ว่าเป็นอย่างแพ้กับแพ้ไปก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าบริการสิขายเลือดสิแบบเงินบางหันบริการสิเลือดบางหันแล้วพี่น้อง บริสิเลือดจะก็แต่สั่งนะพี่น้องแต่ก็คิดว่าก็เอาตามเพื่อน เอกสารเพื่อนเห็นเลยสารมันเห็นเลยข่อยบ่ซีเรียสอย่างเพื่อนที่ว่าแพ้ชนะบ่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะอันนี้ยังไม่ซีเรียสนะแต่เอาความถูกต้องไว้ก่อนเราทำเอาเราเอาสิทธิ์เราก่อนไหมเรามีสิทธิ์ตรงนี้อ่ะ อืม ฮะ อ๋อมันจะเสียงหอกมันวะอ่ะไปลองป้าลงไป นั่นแหละ เรื่องสำคัญ ใจดี มันมีมันมีสองอย่างเนาะมันมีสองอย่างคือแพ้กับชนะอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแพ้หรือชนะแต่ว่าถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราชนะก็ตามนั้นแค่นั้นจบเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเราเอาตาม สิทธิพื้นฐานของของเราที่มีมีการอ่ามีการทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำสินะน้องไม่ริดรอนสิทธิคนอื่นและไม่เอารัดเอาเปรียบเราเราตรงๆอยู่แล้วนะครับ เตรียมหรอ แล้วมันคืออะไร ค่ะพี่
ก็ขายหมดไป ใช่ไป ดาราก็ อ๋อดาราเขาโกโก้ไง ดารา
มาหาอันมาหาอัน แนวอันมาหาซื้อของได้มาสิได้เงินแต่ข้ามเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานนี่ เห็นบ่นี่ อัน เห็นบ่ล่ะล่ะ
ถ้าเราก็บอกอยู่
ต้องท่านเขาเลยพี่น้องเขาต้องท่านเกมเลย เขาให้มักดราม่าเขาให้อะไรนี่เขาให้ดื่มมาเพราะเขาได้เขาขายของบ่ออกเขาก็ต้องดึงมาคนไปซื้อของเขาเนี่ยล่ะ ไอ้ว่าสนา มุกไข่พอต้องมีดราม่ามุกเขาก็ได้ขายของได้พี่น้องมุกไข่กับมุกไข่ก็ว่ามุกไข่ก็เลิศอยู่ดีแต่ว่าผู้ลางคนก็ต้องอาศัยดราม่าแต่ว่าภาพออกมาเนี่ยผู้จำกัดเป็นคนมักเอาดราม่านานี่ตลอดฉันโดนตลอดแต่ฉันไม่เคยเริ่มอย่างกับเคยแต่ว่าฉันโดนตลอด กนาช่องฉันเนี่ยมีคนหย่องตัวแต่ว่าอีกช่องนึงเขาก็หย่องใช่ไหม หาเรตติ้งนั่น ไม่เคยวิ่งเข้าหาเรตติ้งมีแต่เรตติ้งวิ่งเข้าใส่ คอนเทนต์ที่ไม่เคยวิ่งเข้าหามีแต่มีแต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาเราแม้เราไม่เคยวิ่งหาคอนเทนต์เลยเขาอยู่มาแม่ห้องสิเอา คือเขาไปรับลูกสิเขาก็บ่ได้เป็นอย่างกับเขากับอยู่ของห้องเนี่ยอันนั้นจะอย่าง มีแต่บ้าน คิดไม่ออกคิดคอนเทนต์ไม่ออกนึกถึงกล้องสิคะ
อืมอะไร
จะสั่นกับมี่เมสูจะไปสิอยากคิดถึงเพื่อนอยู่หัน
ก็นั่นแล้ว
ว้าย คือมัน อะไร
อันนี้
คือมันต้องเด็ดขาดเด็ดขาดถามว่าเด็ดขาดเด็ดขาดไหมเด็ดขาดอยู่แล้วจ้าแต่ว่า ในกรณีที่ว่าในในกรณีที่ว่า เรื่องของกฎหมายบางที่ห้องบ่อยากใส่ความทะเลาะเบาแวงแล้วไม่อยากทะเลาะเบาแวง บ่อยากบ่อยากทะเลาะเบาแวงกับผู้ใด ขออนุญาตขึ้นกันแดด ขายกันแดดพี่น้องเมื่อนี้ใครอยาก support พี่ยักษ์พี่แดงก็มากดเลย อันนี้เห็นปะ อืมใครอยาก support พี่ยักษ์พี่แดงก็มากดครีมกันแดดให้พี่เล็กแบรนด์โซเลยจบ จบ
เขายกกิจการให้เธอแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นแล้ว เออ ขายได้บาทนี่คุณพี่ ปกติหลังกองคนขาย ห้าห้าร้อยสิบอะไรนี่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
วันนี้เท่าไหร่ให้โปรโมชั่นอะไรไหมฮะ
เขาก็โปรไต้หวันปะ
อ่ามันขึ้นราคาไหนตอนนี้
สองหลอดสี่สิบสี่
สองหลอดสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อย
จากหลอดเดียวเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
หลอดเดียวสี่ร้อยเก้าสิบ
เหลือสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
แต่วันนี้สองหลอดได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทไม่มันขึ้นบางคนขึ้น
แล้วแต่ตะกร้า
ใช่ มีส่วนลด
วันนี้สองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อนี้สองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบกันแดดแบรนด์โซ นี่แหละแบรนด์โซที่ว่า